หยุดได้ให้หยุด 6 ข้อห้ามการติดหิ้งพระทำแล้วซวยทั้งปี กราบสวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องของข้อห้ามในการติดตั้งหิ้งพระ เพราะว่าถ้าติดหิ้งพระผิดที่แล้วจะทำให้ซวยทั้งปี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำเราด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ห้องพระนั้นถือว่าเป็นห้องที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้อยู่อาศัยให้ความเคารพนับถือ อีกทั้งยังเป็นที่ฝึกสมาธิ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ช่วยปกป้องคุ้มครองผู้ที่อยู่อาศัย ฉะนั้นการจัดห้องพระก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่ไม่ควรมองข้าม การติดหิ้งพระก็เป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องคิดพิจารณาหลายเรื่องหลายราว แต่ก็มักจะมีปัญหาที่คาดไม่ถึงในการติดหิ้งพระ โดยเฉพาะในบริเวณที่ห้องที่มีพื้นที่คับแคบเช่น ห้องคอนโดหรือบ้านที่มีพื้นที่จำกัด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเลือกใช้เป็นหิ้งพระแบบติดผนัง ซึ่งมีขนาดเล็กพอเหมาะพอเจาะ และไม่ต้องใช้พื้นที่ในการจัดวางมาก แต่ปัญหาก็คือไม่รู้จะติดตรงไหนนั่นเอง ดังนั้นการจะเลือกห้องในบ้านให้เป็นห้องพระ หรือการจัดติดตั้งหิ้งพระในห้องนอนจึงจำเป็นต้องกำหนดทั้งทิศทางตำแหน่งให้ดี เพราะเชื่อว่าหากปฏิบัติถูกต้องจะส่งเสริมให้เจ้าของบ้านพบเจอแต่สิ่งดีๆนำความมงคลให้กับผู้ที่อยู่อาศัยในบ้าน ดังนั้นผู้ที่กำลังจะคิดทำบ้านใหม่ รีโนเวทบ้านใหม่ หรือเพิ่งซื้อบ้านใหม่ ควรทำการศึกษาแบบห้องพระและบริเวณที่จะติดหิ้งพระ การจัดห้องพระอย่างถูกต้อง เพื่อให้การติดหิ้งพระการจัดห้องพระนั้นส่งเสริมให้เจ้าของบ้านพบเจอแต่ความสุขความเจริญนั่นเอง 6 ข้อห้ามการติดหิ้งพระทำแล้วซวยทั้งปี 1. การติดหิ้งพระต่ำกว่าศีรษะ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว หากหิ้งพระอยู่ต่ำกว่าศีรษะจะส่งผลทำให้ผู้อยู่อาศัยไม่เจริญก้าวหน้า หน้าที่การงานก็เติบโตช้า เนื่องจากพระหรือตัวแทนของพระต่างๆนั้นเป็นของสูง และนับถืออยู่เหนือศีรษะ ดังนั้นจึงนิยมติดหิ้งพระให้อยู่สูงกว่าศีรษะนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อความสะดวกในการทำความสะอาดและไม่เกะกะพื้นที่ด้วย เวลาเดินผ่านศีรษะจะได้ไม่ชนนั่นเอง 2. การติดหิ้งพระผนังเดียวกันกับห้องน้ำ โดยตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ห้องน้ำถือว่าเป็นธาตุน้ำและหิ้งพระเป็นธาตุไฟ ซึ่งไม่ควรจะอยู่ใกล้หรือใช้ผนังเดียวกัน เพราะจะทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเสื่อมลง เนื่องจากถูกพลังของธาตุน้ำบั่นทอน อีกทั้งยังส่งผลในเรื่องของเงินทองรั่วไหลได้อีกด้วย นอกจากหลักฮวงจุ้ยเรื่องธาตุน้ำธาตุไฟแล้ว การติดหิ้งพระติดกันใช้ผนังเดียวกันกับห้องน้ำนั้น ก็เป็นบริเวณไม่สมควรไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง เพราะห้องน้ำนั้นเป็นส่วนกรองรับสิ่งสกปรกจากร่างกายเรา ดังนั้นบริเวณติดห้องน้ำติดผนังห้องน้ำจึงไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง 3. ติดหิ้งพระอยู่เหนือประตูทางเข้า บริเวณประตูทางเข้าถือว่าเป็นส่วนที่มีการเดินเข้าเดินออกกันอยู่ตลอดเวลา มีความพลุกพล่านเนื่องจาก หิ้งพระควรอยู่ในบริเวณที่เงียบสงบ อีกทั้งตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว การติดหิ้งพระไว้เหนือประตูทางเข้าจะส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยมีแต่ความวุ่นวายไม่สงบสุข นอกจากหลักดังกล่าวแล้ว การติดหิ้งพระตรงประตูทางเข้านั้น เมื่อมีการเข้าออกก็จะอาจจะมีการมีอะไรไปชนหิ้งพระทำให้เกิดความเสียหายได้ง่ายด้วย 4. ติดหิ้งพระภายในห้องนอน เนื่องจากจะมีการกระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม อาทิเช่นการเปลี่ยนเสื้อผ้าและอื่นๆเป็นต้น ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่มงคล แต่ถ้ามีความจำเป็นต้องติดหิ้งพระในห้องนอน ควรหาฉากมากั้นเพื่อปิดบังหรือไม่ให้เห็นสิ่งไม่สมควร แต่ก็ควรระวังในเรื่องของการจัดวางเตียง ซึ่ง ไม่ควรหันปลายเท้าไปทางหิ้งพระ เพราะเท้าถือเป็นของต่ำ ส่วนพระคือของสูงที่ควรเคารพบูชา 5. หันหน้าหิ้งพระไปทางทิศตะวันตก โดยตามหลักฮวงจุ้ยนั้น การหันหน้าพระไปทางทิศเหนือ ทิศตะวันออก และทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ถือเป็นการช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่ผู้ที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่การงานการเงิน สำหรับทิศที่ต้องห้ามที่ไม่ควรหันหน้าไป ก็คือทิศตะวันตก เพราะมีความเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตตกต่ำไม่เจริญก้าวหน้านั่นเอง 6. การติดหิ้งพระไม่ควรเอียงหรือชำรุด สำหรับการติดหิ้งพระบริเวณผนังไม่ควรติดเอียง และควรมีการตรวจสอบว่าหิ้งพระนั้นมีการชำรุดเสียหายหรือไม่ หากมีการชำรุดเสียหายก็ควรแก้ไขให้เรียบร้อย เพราะตามหลักฮวงจุ้ยมีความเชื่อกันว่า หากมีการชำรุดเสียหายจะทำให้ผู้อยู่อาศัยเกิดการแตกแยกแตกหักได้ เพราะโดยหลักฮวงจุ้ยนั้น สิ่งชำรุดสิ่งแตกหักนั้นไม่ควรมีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว ดังนั้นหากติดตั้งหิ้งพระไม่เรียบร้อย เอียงหรือชำรุดก็ต้องทำให้เรียบร้อย และป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นได้ด้วย ท่านผู้ฟังครับ แล้วหิ้งพระควรจะวางตรงไหนดีจึงจะเป็นตำแหน่งที่สร้างความมงคลให้กับตัวบ้าน ในกรณีที่มีการแยกห้องพระออกจากตัวบ้านเป็นห้องต่างหากนั้น ตำแหน่งของหิ้งพระถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญ นอกจากเจ้าของบ้านจำเป็นต้องเลือกขนาดลวดลายให้มีความเหมาะสมแล้ว ยังต้องคำนึงถึงตำแหน่งและทิศทางของห้องพระเป็นสิ่งสำคัญ ทิศทางของหิ้งพระ ในตัวบ้าน 1. ถ้าตำแหน่งหิ้งพระอยู่ทางทิศตะวันออกก็จะเสริมมงคล ทิศตะวันออกถือเป็นทิศแห่งราชา จะทำให้การงานดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ง่าย การตั้งหิ้งพระไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศของเศรษฐี จะช่วยเสริมสิริมงคลคือร่ำรวยมั่งคั่งค้าขายเจริญรุ่งเรือง ตำแหน่งหิ้งพระอยู่ทางทิศเหนือจะเป็นทิศมัชฌิมาปฏิปทา ความมงคลคือจะทำให้ไม่เจ็บไม่จนมีแต่ความสุขความเจริญนั่นเอง ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เมื่อจัดห้องพระได้แล้ว แยกห้องพระแยกติดหิ้งพระได้แล้ว การจัดลำดับหิ้งพระ และพระในบริเวณหิ้งพระนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญ การวางธูปการวางแก้วน้ำบูชาพระก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกัน บางบ้าน ในห้องพระก็จะมีรูปบรรพบุรุษอยู่ร่วมด้วย ดังนั้น ถ้าหากมีรูปบรรพบุรุษอยู่ในห้องพระโดยควรแยกออกจากกัน ไม่ควรอยู่ใกล้กัน และตำแหน่งของหิ้งพระนั้นก็ควรอยู่สูงกว่าตำแหน่งของรูป เคารพรูปบรรพบุรุษ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพนับถือแสดงความคารวะต่อบรรพบุรุษ และก็การกราบไหว้บูชาพระไปในพร้อมๆกัน เหตุที่ต้องแยกออกจากกันก็เพราะว่าในการบูชาพระและก็การบูชารูปบรรพบุรุษนั้น ตำแหน่งเรื่องของเวลาในการบูชาจะมีความแตกต่างกัน การบูชาพระก็จะมีเวลาวันสำคัญทางพุทธศาสนาเกี่ยวข้อง และตำแหน่งของรูปเคารพรูปบรรพบุรุษนั้น ก็จะมีตำแหน่งเรื่องเวลาของการเคารพบูชาบรรพบุรุษเกี่ยวข้อง ดังนั้นการแยกตำแหน่งบูชา ของรูปบรรพบุรุษและหิ้งพระนั้นควรแยกออกจากกันต่างหาก เพื่อง่ายและสะดวกในการทำการเคารพบูชากับสักการะนั่นเอง ดังนั้นการเลือกตำแหน่งติดหิ้งพระทิศทางในกิจการติดตั้งหิ้งพระนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่น้อย ก็เพื่อเหตุผลที่ทำอย่างนี้ก็เพื่อจะทำให้ ผู้อยู่อาศัยในตัวบ้านนั้น เพื่อเพิ่มความมงคลความสิริมงคลให้กับผู้ที่อยู่อาศัยและตัวบ้าน ให้อยู่แล้วเจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า มีความสุขอยู่กับบ้านและเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานต่อไป สำหรับเรื่องราวที่เราให้ฟังในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ โปรดจงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความโชคดี เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวยทุกๆท่านเทอญ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ